สวัสดีจ้าตุ๊กตาอุดรชาแนลมื้อนี้มากะเพราไก่นะคะผัดกะเพราไก่นะจ๊ะกินแลงนะจ๊ะเนาะ เอาน้ำมันลงไปนะจ๊ะ ตำพริกกับกระเทียมนะจ๊ะ เผ็ดเด้อพี่น้องเผ็ดมากๆเลยจ้ะ พริกกับกระเทียมห้อง อันนี้สิมาเฮ็ดแบบว่ามีน้ำเฮ็ดพริกในจักหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่ามันเป็น อันนี้นะจ๊ะ มันเป็นกะเพราไก่เป็นชิ้นนะจ๊ะบ่ได้สับนะจ๊ะ เฮ็ดแบบเป็นชิ้นเลยนะจ๊ะ คือหอมแล้วนะจ๊ะไก่ลงใส่เลยนะจ๊ะ ผัดเลี่ยนเลี่ยนนะจักหน่อยนะจ๊ะ เฮ็ดแบบเป็นชิ้นเอาแบบนี้นะจ๊ะมันบ่มีแบบไก่สับนะจ๊ะ ก็เลยเฮ็ดแบบเปลี่ยนบรรยากาศกินแต่ไก่จ้ะ หมูแต่หยังไรก็เอาผัดกะเพราก็ลองๆแบบเป็นชิ้นเบิ่งแน่เนาะจ้ะเพื่อมันแซ่บนะจ๊ะเนาะ ผัดไปจนกว่ากะเพราเฮาสุกนะจ๊ะแล้วเฮาจังค่อยสิมาปรุงจนกว่าไก่เฮามันสิ สุกจากประมาณ 80% เฮาจังค่อยสิมาไอ้นี่นะจ๊ะ พร้อมกันกับต้มเกาลัดนำนะพี่น้อง มื้อนี้ได้2คลิปเลยจ้ะมื้อนี้ จ้า ไก่เฮาก็สุกโอเคแล้วนะจ๊ะเฮาก็เอาพริกลงไปมีเท่าใดเฮาก็ใส่เท่านั้นนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เครื่องปรุงของเราก็จะมี เครื่องปรุงของเฮานะจ๊ะใส่ไอ้ผงปรุงรสไปหน่อยนึงเนาะจ้ะเดี๋ยวมันจะเค็มนะจ๊ะใส่แค่นิดเดียวเดี๋ยว เฮาจะค่อยปรุงใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง ก็น้ำมันหอยนะจ๊ะ น้ำมันหอย ใส่ลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะจ๊ะน้ำมันหอยนะจ๊ะเนาะโอเคจ้ะ ปิดฝาไว้ก่อน แล้วก็น้ำตาลนะจ๊ะน้ำตาลเฮาก็ใส่จักหน่อยถ้าใครมักรสชาติออกหวานนิดนึงก็ใส่อันนี้ก็ใส่ให้มันแบบนิดนึงละจ้ะ ใส่หลายๆก่อนบ่ใส่เลยมันก็บ่นัวนะจ๊ะความกลมกล่อมของ รสชาติอาหารของเฮานะจ๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนะจ๊ะผัดกะเพรานะจ๊ะ เพิ่มสีสันจักหน่อยนะจ๊ะบ่ต้องเอาหลายแล้วจ้ะมันจะดำปึดเอานิดนึงสักหยดนี่ตำนี้พอนะจ๊ะเพื่อเพิ่มสีสันนะจ๊ะ แป้งนัวเขาบ่ได้ใส่เฮาสิลืมบ่ได้นะจ๊ะแป้งนัวของเฮานะจ๊ะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้า ฝากคลิปตุ๊กตาอุดรชาแนลให้ด้วยจ้าพี่น้องด้วยจ้าเด้อ ตุ๊กตาก็เดี๋ยวนี้ก็ไป ก็คือว่าเฮาบ่ได้กลับไปหากันทันทีเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮากำลังโดนจ้องอยู่เนาะจ้าพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดให้มันเนียนๆในจักหน่อยเนาะจ้า 2-3 มื้อจังสิได้กลับไปเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ตุ๊กตาอุดรชาแนลนะจ๊ะเนาะ สิกลับกันกลับไปซากะอย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้มันก็คือจังเฮารู้ๆกันอยู่เนาะจ้าเนาะ รู้ๆของเฮานะจ๊ะ สุดท้ายแล้ว เฮาก็ใส่ กะเพราเลยจ้าเรียบร้อย กะเพราของเฮาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้า แล้วก็ผัดไป นี้ มีเพื่อนมาพอดีนะคะ เพื่อนมองโกเลียเพื่อนจะมาทำกับข้าวแล้วทีนี้เปลี่ยนกะกันนะคะ จ้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับตุ๊กตาอุดรชาแนลด้วยนะคะสวัสดีจ้า